satu, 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 satu साठ साठ सात साठ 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 सात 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 साठ सात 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 सात

ปัลิปุเรนติสาขาลังเอวเมวัยตัวตินังเตตานังประกาปฏิิตังปฏิตังตุ้มหังคิาเมวะจะมีจตุสัพเพปุเรนตุสังคปาจัโนโทปนัโโสโอยาธามณิโชติลโศยาธาสัตติเตโยอริวานชนตุสาพลาโล Sátu mát đeo pháo vantarayo sukiti kayu koa pháo afivatana seed sanitao ta bhajai no ญาติโยมที่ทาบุญออนไลน์มังกรทางวัดท่าซูงมญาติโยมปัจรนาพริพพานก็ขอให้เข้าถึงพระนิพานในชาติปัจจุบันนี้โยมนะ